มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน งงไปสิ หนุ่มคาใจ เทศบาลไม่เก็บขยะให้ อ้างไม่ใช้ถุงตราเทศบาล สิบ บาท เรียกว่ากำลังเป็นประเด็นร้อนบนโลกออนไลน์นะคะ เมื่อมีผู้ใช้ Facebook ได้ออกมาแชร์เรื่องราวการเก็บขยะมูลฝอยของเทศบาลแห่งหนึ่งในจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งสร้างความงุนงงให้กับเจ้าของโพสต์เป็นอย่างมากเลยค่ะ เนื่องจากทางเทศบาลไม่ยอมเก็บขยะให้นะคะ โดยให้เหตุผลว่าถุงที่ใส่ขยะต้องเป็นถุงที่มีตราของเทศบาลเท่านั้น โดยหนุ่มรายนี้ได้โพสต์รูปภาพพร้อมด้วยแคปชั่นไว้ว่าขยะถึงจะใส่ถุงดำเรียบร้อย แต่รถเทศบาลไม่เก็บให้นะครับ เขาบอกต้องซื้อถุงที่มีตราของเทศบาลเท่านั้นนะครับ ถุงละสิบบาท ราคาดีมากเลย สุดยอดไอเดียเลยครับ ขอให้คุณรวยๆกับการที่ขายถุงดำนะครับ ซึ่งภายหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปต่างก็มีชาวโซเชียลจำนวนมากนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นอย่างมากมายอาทิเช่นบอกว่า ของเทศบาลเป็นถุงย่อยสลายได้เองแบบพิเศษหรือเปล่าครับ หน่วย สิบ บาทรวยย้ำ มีนัยยะซ่อนเร้นครับ จะเปลี่ยนระบบเพื่อเพิ่มเงินให้กับเทศบาล แต่เพิ่มภาระให้กับประชาชน บังคับให้ซื้อด้วยนะครับ บอกเรียบร้อยว่าถ้าไม่ใส่ถุงดำของเทศบาลก็จะไม่เก็บ ถ้าจะให้ซื้อถุงหรือว่าใส่ถุงของเทศบาล ก็ช่วยฝากถุงมากับรถเก็บขยะมาขายก็ดีนะคะ เพราะบางคนเขาเองไม่รู้จะไปซื้อถุงที่ไหนหรือเขาไม่สะดวกไปซื้อถุงที่เทศบาลด้วย ฝากด้วยนะคะ และนี่คือข้อความบางส่วนค่ะ งงไปเลยสิคะ หนุ่มคาใจเทศบาลไม่เก็บขยะให้ อ้างไม่ใช้ถุงตราเทศบาล สิบ บาท ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ